ครับสวัสดีครับ รอบนี้ผมลงตัวเกมเตรียมมาไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคครับ ก็วันนี้จะมาสอนลง mod กันนะครับ ก็ mod นี้เป็น mod ที่มีคุณผู้ชมขอมานะครับ ซึ่งก็เป็น mod ที่ผมเคยสอนลงไปอะแหละ แต่ว่าผมทำคลิปหาย <laughs> นะครับผม แต่ mod ไม่หายนะ <laughs> กว่าจะไปหาเจอก็โอ้โห นานนะครับผม ก็โอเค หาเจอแล้วก็จะมาสอนลงกัน mod นั้นก็คือ mod ยิงปืนไวนะครับผม ก็ mod นี้ก็ไม่ใช่ mod ปืนรัวนะ แค่มันจะทำให้เราสามารถยิงปืนใน GTA San เนี่ยได้เร็วขึ้นได้ไวขึ้นน่ะ แบบจากที่ปั้งปั้งปั้งก็เป็นปั้ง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 แต่ก็ไม่ได้รัวแบบตรึขนาดนั้นนะครับ งงไหมไม่งง โอเค สอนลงกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้ให้นะครับผมก็ไปดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ ก็โอเคครับผมก็ Copy ลิงก์นะฮะ แล้วก็ไปวางบนเบราว์เซอร์นะฮะ โอเคนะครับผมเมื่อเข้ามาในหน้าเว็บเสร็จปุ๊บก็จะมาเจอหน้านี้นะฮะ ก็กดปุ่มดาวน์โหลดตรงนี้นะครับผมกดป้ายนะจ๊ะนะครับผมมันจะขึ้นให้กด save ก็ save ไปตามสะดวกนะครับผมก็โอเคครับ เมื่อดาวน์โหลด mod เสร็จปุ๊บก็จะได้ไฟล์ที่มีชื่อว่า club มานะครับผม <laughs> คือพอดีไม่รู้จะตั้งชื่อว่าอะไรก็ตั้งชื่อนี้แล้วกันนะครับผมก็เป็นไฟล์จุด zip นะฮะก็ทำการแตกไฟล์มาเลยนะครับณจุดๆนี้เนาะ โอเคนะครับ เมื่อแตกไฟล์เสร็จปุ๊บก็จะได้โฟลเดอร์นี้มานะครับผมก็ข้างในโฟลเดอร์ก็จะมีไฟล์อยู่เต็มเลยนะครับผมจะมีโฟลเดอร์ QO เตรียมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีก็ง่ายๆเลยครับผมให้เราทำการ Copy ไฟล์ทั้งหมดในโฟลเดอร์ที่แตกมานะครับ เข้าไปวางในตัวเกมนะครับผมปึ้ง มันจะถามว่าให้ทับไฟล์หรือเปล่ากดทับไป ครับผมเรียบร้อยครับ ไปเจอกันในเกมครับโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็พาคุณผู้ชมทุกท่านเข้ามาอยู่กันในเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะก็โอเคครับวิธีการใช้ mod เปิด mod นี้ก็ง่ายๆครับผมกดปุ่ม F2 ครับแค่นั้นเลยครับเดี๋ยวผมลองกดดูนะฮะ มันก็จะขึ้นมาว่า Faster Weapon On นะครับนี่นะครับผมตามนี้เลยนะฮะถ้าจะปิดก็กดอีกรอบหนึ่งนะฮะปุ่ม F2 นะครับผมก็โอเคครับณจุดๆนี้ครับเดี๋ยวผมลองยิงดูแล้วกันนะฮะเดี๋ยวลองปิด mod ก่อนแล้วกันแล้วลองดูความไวการยิงดูนะฮะโอเคครับ อย่างที่เห็นเลยนะครับเดี๋ยวลองเปิด mod ดูนะครับตอนนี้ตำรวจ <laughs> ไฟกับตำรวจเลยไหนๆก็ไหนๆละ นะครับก็จะสังเกตนะว่ามันไวขึ้นนะครับผม นะครับเดี๋ยวผมลองยิงให้ดู อย่างที่เห็นเลยนะครับผมลองปิด mod อีกทีหนึ่งนะฮะ ก็อะไรประมาณนี้นะครับผมลองปืนอื่นบ้างก็อย่างที่เห็นเลยนะครับผม นะ อันนี้อาจจะไม่แตกต่างมากเท่าไหร่นะครับพวกปืนที่แบบมันไวอยู่แล้วนะฮะก็ เนี่ยอย่าง MC เนี่ยโอ้เห็นได้ชัดเลยครับ นี่นะครับ ก็อะไรประมาณนี้นะครับผมก็ที่เหลือคุณผู้ชมก็เอาไปเกรียนคนได้เลยนะครับผมนะก็ยิงใครก็ยิงไปนะครับในจุดๆนี้ตามใจชอบนะครับผมแต่ผมขออย่างหนึ่งนะว่าแบบ อย่าเอาไปโกงในเซิร์ฟออนไลน์นะครับหรือว่าเอาไปแบบโกงผู้เล่นที่แบบเป็นคนด้วยกันนะครับ นะ <laughs> ก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับใช้ฝีมือดีกว่านะครับผมนะมันก็ช่วยไม่เยอะหรอกนะครับผมก็เน้นมันในออฟไลน์ดีกว่านะครับณจุดๆนี้เนาะก็อะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวยิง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 โอเค ให้ไม่ได้งี้ครับ <laughs> ตอนนี้เมืองวุ่นวายมากนะครับเดี๋ยวลองกับ sniper นะครับ นะครับลองดู เดี๋ยวผมเปิดหรือปิดอยู่อ๋อเปิดอยู่อ๋อมันไวได้แค่นี้เนาะความรู้สึกผมก็ว่ามันไม่ค่อยไวมากเท่าไหร่นะฮะก็อะไรประมาณนี้เนาะลองกับไอ้นี่โอ้โหอันนี้ <laughs> แทบไม่เห็นผลเท่าไหร่เลยนะครับผมนะก็ถ้าคุณผู้ชมอยากลงก็โหลดไปลงได้นะครับผมเล่นหนุกๆเนาะก็อาจจะเห็นผลบ้างในบางปืนนะครับนะก็ นะไปโหลดมาเหอะ <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วก็ <laughs> โอเคตามสบายแล้วกัน <laughs> นะครับผม จะทำอะไรก็ตามใจนะครับโอเคไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆนะเนี่ยโอเคเอาเป็นว่าแค่นี้แล้วกันไปละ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  <laughs> โอ้ ไม่ได้อัดคลิปนานครับ <laughs> อื่นๆหน่อยนะณจุดๆนี้เนาะก็โอเคครับจบคลิปครับ